สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด 3.6 หน้า 110 นะคะ มีทั้งหมดอยู่ 6 ข้อ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เขาบอกว่าให้เราแสดงวิธีหาผลหารนะคะ วิธีทำนะคะ ข้อที่ 1เราจะ หาผลหารโดยการทำตัวหาร ให้เป็นจำนวนนับนะคะ หรือไม่ให้มันเป็นทศนิยมนั่นเองนะคะ วิธีทำข้อที่ 1 3.74 หาร 0.5 ทศนิยมตัวที่หารนะคะ เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เราก็นำ 10 มาคูณนะคะ ทั้งตัวตั้งและตัวหาร คูณ 10 เราก็จะได้เป็น 37.4 หารกับ 5 เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไป ตั้งหารนะคะ ทีนี้ เราก็ได้เป็น 37.4 5 หาร 5 หาร 3ไม่ได้นะคะ เราก็เลื่อนไปเป็น 37 นะคะ ก็เป็น 5 คูณอะไรได้ 37 ก็เป็น 5 5เป็น 5 7 35 นะคะ ลบกันลงมา ก็เหลือ 2 ต่อไปเหลือเลข 4 นะคะ แต่มันอยู่หลังจุดทศนิยมนะคะ ให้เรา เติมจุดตรงผลลัพธ์ก่อนนะคะ แล้วก็ ดึง 4 ลงมา 5 เท่าไหร่ได้ 24 ไม่มีก็ใกล้เคียงนะคะ 5 4 20 ก็ใส่ 20 แล้วก็ลบกันลงมานะคะ เราก็ลบกันลงมาเหลือ 4 ทีนี้ถ้าเราจะหารต่อ นะคะ ข้างหลังจุดทศนิยมนะคะ เราสามารถเติม0ต่อ ไปได้อีกนะคะ ฉะนั้นเราก็เติม0แล้วก็1 0ลงมานะคะ 5เท่าไหร่ได้40ก็เป็น5 8 40ลบกันลงมาก็เหลือ0นะคะ จากนั้นเราก็เป็นดังนั้น 3.74 หาร 0.5 ก็เท่ากับ 7.48 ก็ตอบ 7.48 ต่อไปไปดูข้อที่2กันนะคะ ข้อ2 2.16 หาร 1.2 นะคะ วิธีทำ เราก็จะคูณ ด้วย10ทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น เราจะคูณด้วย10ทั้งตัวตั้งและตัวหารนะคะ ก็จะเป็น 2.16 คูณ10 หาร 1.2 คูณ10เราก็จะได้เป็น 21.6 หาร 12 นะคะ เมื่อตัวหารไม่เป็นทศนิยมแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาไป ตั้งหารนะคะ เราจะตั้งหารกัน ได้เป็น 21.6 หารด้วย 12 ก็เป็น 12 1 เป็น 12 ลบกันลงมานะคะ ก็เหลือ9ก่อนที่จะ ดึง 6 ลงมา มันอยู่หลังจุดทศนิยมให้เราไปเติมจุดทศนิยมตรงผลลัพธ์ก่อนนะคะ ก็ เสร็จแล้วก็ดึง 6 ลงมา 12 8 เป็น 96ลบกันลงมานะคะ ก็เหลือ 0 ก็ดังนั้นนะคะ 2.16 หาร 1.2 ก็เท่ากับ 1.8 ก็ตอบ 1.8 ต่อไปข้อที่ 3นะคะ ข้อ 3 75 หาร 0.15 ข้อนี้ตัวหารเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เราก็จะคูณด้วย 100 นะคะ ทั้งตัวตั้งและตัวหาร ก็จะได้เป็น 75 คูณ 100 หารด้วย 0.15 คูณ 100 เราก็จะได้ 75 คูณ 100 ก็เป็น 7,500 นะคะ หาร 0.15 คูณ 100 ก็ได้เป็น 15 เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปตั้งหารกันนะคะ ก็จะได้เป็น 7,500 หารด้วย 15 15 เท่าไหร่ได้ 7 ไม่มีเราก็เลื่อนไปหลักที่ 2 นะคะ ก็เป็น 15 เท่าไหร่ได้ 75 ก็เป็น 15 5 เป็น 75 ลบกัน เหลือ 0 ดึง 0 ลงมานะคะ ดึง 0 ตัวนี้ลงมา 15 0 นะคะ ได้ 0 ก็ลบกัน ก็เหลือ 0ยังเหลือ 0 อีก 1 ตัวนะคะ เราก็ดึง 0 ตัวนี้ลงมา 15 เท่าไหร่ได้ 0 ก็ 15 0 ได้ 0 ก็ลบกันลงมา ก็เหลือ 0 นะคะ ดังนั้น 75 หาร 0.15 ก็เท่ากับ 500 ก็ตอบ 500นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อ 4 3.2 หาร 0.008 ข้อนี้ตัวหารเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ฉะนั้นเราก็จะคูณด้วย 1,000 นะคะ ก็จะได้เป็น 3.2 คูณ 1,000 หารด้วย 0.008 คูณ 1,000 เราก็จะได้เป็น 3.2 คูณ 1,000 นะคะ เราก็จะได้เป็น 3,200 หารด้วย 0.008 คูณ 1,000 ก็ได้เป็น 8 นะคะ เมื่อได้แล้วเราก็จะไปตั้งหารกันนะคะ ก็จะเป็น 3,200 หารด้วย 8 8 เท่าไหร่ได้ 3 ไม่มีนะคะ เราก็เลื่อนไปเป็น 32 8 เท่าไหร่ได้ 32 ก็คือ 8 4 32 ลบกันลงมานะคะ ก็เหลือ 0ต่อไปเราจะดึง 0 ตัวนี้ลงมานะคะ ก็จะเป็น 0 8 คูณอะไรได้ 0 ก็ 8 คูณ 0 ก็ได้ 0 ลบกันลงมานะคะ ก็เหลือ 0 เราก็ดึง 0 ลงมา 8 คูณอะไรได้ 0 ก็ 8 0 ได้ 0 ลบกัน ก็เหลือ 0ก็ดังนั้นนะคะ ดังนั้น 3.2 หาร 0.008 ก็เท่ากับ 400 ก็ตอบ 400 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ข้อ 5 2.56 หาร 0.16 เราก็จะได้เป็นตัวหารเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ฉะนั้นเราจะคูณด้วย 100 นะคะ ก็จะได้เป็น 2.56 คูณ 100 หารด้วย 0.16 คูณ 100 ก็จะได้เป็น 2.56 คูณ 100 ก็ได้เป็น 256 นะคะ หาร 0.16 คูณ 100 ก็ได้เป็น 16 นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไป ตั้งหารนะคะทีนี้ 256 หารด้วย 16 16 เท่าไหร่ได้ 2 ไม่มีเลื่อนไปเป็นตำแหน่งที่ 2 เป็น 25 16 เท่าไหร่ได้ 25 ก็เป็น 16 1 เป็น 16 นะคะ ไม่มีเราก็เอาใกล้เคียงนะคะ ลบกันลงมาก็เหลือ 9เราเอา 6 ลงมานะคะ 16 เท่าไหร่ได้ 96 ก็เป็น 16 6 ได้ 96 นะคะ ลบกันก็เหลือ 0 ดังนั้น 2.56 หาร 0.16 ก็เท่ากับ 16 นะคะ ก็ต่อ 16 ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ 1.62 หาร 0.108 นะคะ ตัวนี้ตัวหารของเราเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งเราจะคูณด้วย 1,000 นะคะ ก็จะได้เป็น 1.62 คูณด้วย 1,000 หาร 0.108 คูณด้วย 1,000 นะคะ เราก็จะได้เป็น 1.62 คูณด้วย 1,000 ก็ได้เป็น 1,620 หารด้วย 0.108 คูณ 1,000 ก็ได้เป็น 108 นะคะ ต่อไปเราจะไป ตั้งหารกัน 1,620 หารด้วย108 108 1เป็น108นะคะ ลบกันลงมาก็เหลือ เหลือ4เหลือ5ต่อไป ดึง0ลงมานะคะ108คูณ คูณ5ได้เป็น540นะคะ ลบกันลงมาก็เหลือ0ดังนั้นนะคะ 1.62 หาร 0.108 ก็เท่ากับ 15 ก็ตอบ 15 นั่นเองนะคะ สำหรับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ